สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มี วิธีการล้างประวัติการค้นหาและล้างประวัติการดูใน YMusic นะคะ มาฝากกับทุกคนสำหรับ YMusic เวอร์ชันใหม่นะคะ หากใครที่ใช้อยู่ก็ ตามมาดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ บางคนอาจจะแบบว่ารอฟังก์ชันนี้อยู่นะคะ ล้างประวัติการค้นหาและล้างประวัติการดูนะคะ โอเค ถ้าเราอยากรู้แล้วว่ามันทำอย่างไรก็ให้เข้าไปที่ YMusic เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะปรับความเร็วลงให้ก่อนนะคะ
O T Media Volume TTS
60 60
Default.
รวม
Bima Face Mess Tell YMusic. YMusic. Open navigation menu.
ปุ่ม
โอเค เข้ามาที่ Open Navigation Menu แล้วก็ไปที่ Setting นะคะ
Feedback. Like. Donate. Settings. YMusic.
แล้วก็ปัด ขวา
Back button. Set. Search. Appearance primary. Content. Playback. Downloads. Other setting. About. Back. Up. Other settings. Clear hit.
นี่ค่ะ Other Setting นะคะ เข้ามา
Back button. Other. Search button.
ปุ่ม
Clear all search history. Clear all online search history that appears when you open online search screen. Cleared search histories.
กดตรงนี้นะคะ
Search button. Clear all search history. Clear all online search history that appears when you open online search screen.
แล้วก็มันจะแปลว่า
ล้างประวัติการค้นหาทั้งหมด ล้างประวัติการค้นหาออนไลน์ทั้งหมดที่ปรากฏเมื่อคุณเปิดหน้าจอค้นหาออนไลน์
แล้วก็หลังจากตัวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องกด
Clear all listen history. Clear your listen history. Most playing section will become empty.
ล้างประวัติการฟังทั้งหมด ล้างประวัติการฟังของคุณการเลนส์ใหญ่จะว่างเปล่า
กดเข้าไป
Clear all listen. OK.
ปุ่ม
ปัดซ้ายไปหา
Cancel. OK.
ปุ่ม
Clear all listen history. Clear your listen history. Most playing section will become empty.
เรียบร้อยค่ะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีสั้นๆ
กลับ
YMusic.
เพียงเ
YT Music.
กลับปุ่ม
ท่านี้นะคะทุกคน โอเ ค
Press back again to exit.
หน้าต่างแจ้งเตือน
ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หมด ลบกับให้รบเครื่อง หยุด หยุด หยุด